เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเนื้อแต่ละรุ่นนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์ทั้งหมด สาม รุ่น เป็นตัวฉีดหน้า สอง รุ่น แล้วก็ตัวฉีดน้องสาว หนึ่ง รุ่น อันนี้น้องหน่อยเนี่ยเขาก็จะมาฉีดใต้ตา หมอจะเลือกเป็น meso filler รุ่น Global นะ มีความเข้มข้นของไฮยาลูรอนเนี่ย ยี่สิบ มิลลิกรัม ก็จะฉีดตื้นๆได้ ฉีดใต้ตา สอยร่องแก้มตื้นๆ ฉีดปากให้อิ่มฟู จัดทรงปากให้มันอวบอิ่ม เดี๋ยวเราดูเนื้อนะคะว่าเนื้อต่างกันยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อรุ่นที่เป็นนิ่มๆหน่อย ใช่ค่ะ แล้วก็ particle เขาจะละเอียด ไม่ได้เป็นก้อนที่แบบหยาบมากนะคะ ก็แค่จะแบบเป็นน้ำโปร่งแสงเลย ทำให้เกลี่ยง่าย ทำให้ blend ไปกับผิวได้ง่าย ส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ฉีดหน้าเหมือนกัน จะเป็นรุ่นที่แข็งขึ้นมานิดนึง อันนี้เราจะเอาไว้เติมพวก lifting เป็นหลัก เช่นการ lifting แบบ mid face นะคะ บริเวณแก้มส้มแบบให้สวยๆขึ้นมา โหนกแก้มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ lift jawline นะคะ แล้วก็ฉีดคาง หรือฉีดขมับให้มันแบบฟูออกมา ให้แบบยกหน้าด้านข้างออกมานะคะ
แสดงว่าเนื้อตัวนี้น่าจะต้องแข็งขึ้นมานิดนึง
ใช่ ใช่ และอันนี้ปริมาณเยอะนะ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม อันนี้จะได้ความเข้มข้นของฟิลเลอร์เยอะกว่าทุกแบรนด์เลย คือ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อหนึ่งซีซี แล้วก็ค่าความหนืดก็จะมากขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารุ่น Intense เนี่ยก็จะมีความของการตีก้อนขึ้นมานิดนึง เห็นไหมคะ กว่าจะถึงถาดก็จะหนืดสูง
อ่า
ความหนืดสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการขึ้นรูปแบบต้องการลิฟต์เนาะ มันก็ต้องใช้ความหนืดประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นสูงมากเนาะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือตัว Body Filler เนาะ ตัว Body Filler คือเราใช้เติมน้องสาวเป็นหลักนะคะ เรียกว่ารุ่น Sensitive Plus นะคะ ตัวนี้มีความเข้มข้นของปริมาณฟิลเลอร์เนี่ย ยี่สิบห้า มิลลิกรัมเหมือนกัน ก็จะมีเรื่องของความหนืดที่สูงมากเนาะ มันฟูเร็วมาก เพราะว่ามันจะเหมาะกับน้องสาวโดยตรงที่เขาออกแบบมา จะเห็นว่าจะดันยาย่ามาหนืดสุดเนาะ ก็จะเห็นว่าหนืดหนืดกว่า Intense เมื่อกี้ แต่เห็นไหมคะว่าสาย particle เขาเนี่ย
ไม่ขาดไปกับเลย
ไม่แบบน้อยมาก คือแบบว่าจะเห็นว่าเจลเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบบคุณภาพดีมาก เหมือนยางวงอะค่ะ มันเด้งดึงได้ อ่า เวลาเรา
เด้งถึงได้เพื่อสำหรับตรงนั้นอ๋อก็หนูก็เราจะถามเลยว่าเราเอาของหน้ามาฉีดได้ไหม
ใช่ คือมัน ถ้าเราเอารุ่นเนี้ยเหมือนน้ำเนี่ยมาฉีดใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่าถ้าฉันใส่กางเกงรัดๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะไหลไปตรงไหนไหม ถูกไหมคะ
เพราะเขาอ่อนเกินไปใช่ไหม
อ่า มันจะไม่ขึ้นรูปเท่าไหร่ อันนี้จะเหมาะกับฉีดชั้นตื้น พวกริ้วรอยใต้ตา แล้วก็อันนี้จะเป็น Intense เห็นไหมคะ เราบี้เนี่ยเขาก็ยังคืนรูปเหมือนเดิ ก็คือเด้งดึงเหมือนเดิม ส่วนของน้องสาวเนี่ยนะคะ ก็เด้งดึงสูงมาก เราต้องการความยืดหยุ่นสูงมากนะ
น้องเหมือนดินน้ำมัน
เพราะว่า
น้องเหมือนดินน้ำมันเลย
น้องสาวเราเนี่ยทั้งใส่กางเกงรัดทั้งเดินทั้งนั่งไขว่ห้างเสียดสีอ่ะ
อ่า
มันต้องมีการผิดรูปกันบ้างแหละ ถ้าเนื้อฟิลเลอร์มันไม่ดี มันต้องมีการเบี้ยวเบี้ยวไม่เท่ากันบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
เราเลยต้องใช้เนื้อที่ที่แน่นๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะเหมาะกับฉีดน้องสาวมาก
อืม
แล้วก็ขึ้นรูปดีมาก